วันนี้มาเป็นนางสงกรานต์
ค่ะก็แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตของญ่าที่ได้นั่งขบวนแบบแห่
ขบวนแห่เออ
ก็ขอบคุณ King Power ค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ ก็วันนี้อภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะคะม่วนหนุกสุขคัดเป็นแบบว่าธีมที่ดีมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าสงกรานต์เป็นช่วงของปีที่ทุกคนแบบ energy ดีทุกคนมีความสุขสมกับเป็นปีใหม่ไทย
สนุกจนแอบเห็นเต้นด้วยบนเวทีบนบนรถแห่
ตอนแรกอ่ะไม่กล้าเต้นนึกว่าเราต้องแบบเออ
เออ
เฉยๆ แต่ว่าช่วยแบบทุกคนข้างล่างบิวดีมากเลยค่ะ
ด้วยเพลงด้วยอะไรด้วยเนาะเออ
ใช่ค่ะ สนุกสนุกมากอยากลงไปเล่นเลย
แต่แล้วเป็นไงกับชุดมากเพราะว่าเป็นนางสงกรานต์มิติใหม่กับชุดปกติต้องมีสบายเฉียงแต่นี่คือแบบว่า
ค่ะ ในในครั้งนี้เรามาแบบแบบในในธีมของ King Power ปีนี้ค่ะเขามีทุกภาคของเมืองไทยมารวมกันหมดเลย ก็จะมีแบบลายสีสันบนตัวค่ะ ก็ย่าเป็นขบวนนกยูงก็จะมีแบบสีสันเยอะๆหน่อยค่ะ
เรียกว่าเป็นแบบ นางสงกรานต์ยุคใหม่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องอยู่นิ่งๆคือเต้นได้
ใช่ค่ะก็แบบในปีนี้เราแบบ embrace ความสนุกสุดๆไปเลยม่วนสุดๆไปเลย
ไอ้ยาย่าจ๋ายังเหลืออีกสามสี่สามวันเลย
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะจนถึงวันที่ สิบหก อย่าลืมแวะมาที่ King Power นะคะนะอย่าลืมแวะมาที่ King Power กันนะคะอภิมหาสงกรานต์รางน้ำค่ะเขามี อาหารให้ทานเยอะมากๆ อร่อยมากๆ แล้วก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากนักแสดงอีกหลายท่านเลยค่ะอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
อย่างสงกรานต์ปีนี้ก็คือทำงานเหรอย่าไม่ได้พักเหรอ
ได้พักสองวันค่ะ
เออ ได้จะได้ไปเล่นน้ำไหมหรือว่าจะอยู่พักผ่อนเฉย
เอ่อ จะไปจะไปเล่นกับเพื่อนค่ะแต่ว่าไม่ได้เล่นสงกรานต์นะแบบแบบแค่ไปไป hang out กับเพื่อนนะคะแล้วอีกวันกลับมาจะนอนทั้งวัน
จริงๆเราเคยเล่นสงกรานต์เราสาดน้ำกันอย่างนี้ป่ะ
เคยจริงๆย่าเป็นเด็กพัทยาค่ะ
ๆเอ
เออ
อกระบะก็เคย
เป็นกระบะ
จริงเหรอ
กระบะใช่
วันไหลวันไหล
มันเป็นยังไงบ้างประสบการณ์การวิ่งกระบะเรานึกภาพยาย่าไม่ออก
ก็จริงๆเด็กเด็กมากๆค่ะ เด็กพอสมควรค่ะก็จะแบบ
เออ
ก็ก็ มันสาดแบบไม่รู้เรื่องค่ะเพราะว่าคนมันเยอะค่ะ แต่ว่าย่าจะแบบมีหน้าที่แบบไม่ให้คนอื่นขึ้นรถรถกระบะเรา
อ๋อกันคน
กันคนใครใครจะแบบปีนอย่างเงี้ยแล้วก็จะ
ห่วงน้ำเหรอ
เออ
แบบ
เอาอะไรเอาขันตีหรือปืนตี
ใช่เอาเอาเอาขันค่ะแล้ว
โดนสาดน้ำเย็นไหมคะ
ฮะ
โดนสาดน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นใส่น้ำแข็งด้วยค่ะด้วย
อ๋อ
อะไรที่ไม่ได้เล่นนานอย่างย่า feel เนี้ย
อุ้ยเป็นสิบปีค่ะสิบกว่าปี
ปีแล้ว
ใช่
ก็คือแสดงว่าตั้งแต่มาเป็นนางแบบก่อนมา
เออ
ตั้งใช่ค่ะตั้งแต่แบบแบบ
เป็น
สิบสามสิบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบปีนี้
จริงๆมันมี feel มันมี feel อยากเล่นบ้างนะ
อยากสิอยากเล่น
ปีนี้สักหน่อยไหม
ไปไหนดีคะ
เอ
เออ
อย่าถามถึงละครหน่อยกระแสเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับละครจนกว่าจะได้รักกันยากแบบคิดว่าใครที่แบบอยากดูโลกปล่อยจอยค่ะเป็นแบบ comedy สุดๆสุดๆๆไปเลย ก็ใครที่อยากจะดูอะไรที่แบบผ่อนคลาย มอบรอยยิ้มให้กับตัวเองก็แวะมาที่ช่องสามกันได้ค่ะ
เรียกว่าสับขาหลอกเหมือนกันเนาะเพราะว่าจากชื่ออะจนกว่าจะได้รักกันแล้วแบบที่โปรโมทมาหลายๆคนคิดว่าเป็นดราม่า
ก็ทุกคนก็ถามว่าอ้าวนึกว่าเป็นดราม่าแต่ย่าแบบย้ำแล้วย้ำอีกว่าเป็น
แบบ เออ
comedy ค่ะทุกคน like comedy แบบแบบก้งต้องฉึงเลยแบบแบบแบบจังหวะจะเป็นอารมณ์
เออ
comedy ไปเลยใช่ค่ะ
จริงๆยากมันยากไหมกับการเล่นอย่างเงี้ยจับ
จริงๆในละครเรื่องนี้ย่าไม่ได้ comedy อยู่คนเดียว
เออ
ทุกคนแบบพี่วิลลี่พี่หมากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ comedy ล้วนแต่ตัวละครของย่าจะเหมือนแบบคนที่เหยียบออกมาแล้วก็แบบทุกคนที่นี่เขาเป็นอะไรกันหรออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ายากที่ตรงแบบกั้นขำมากกว่าถูกไหม
ใช่ค่ะส่วนมากย่าจะต้องแบบย่าต้องนั่งนิ่งแล้วก็แบบฮะฮะแต่ว่าก็สนุกดีนะเรียนเรียนรู้อะไรได้เยอะมากพี่วิลลี่สอนเยอะมากมากเลย
อยากได้เช็ค feedback จากคนรอบข้างไหมคะ
บ้างค่ะบ้างค่ะก็ คุณยายดูแล้วก็ชอบคุณยายหัวเราะ
แฟนๆว่าไงบ้างเท่าที่เราได้ยินมา
ว่าเขาบอกว่าไม่คิดว่าย่าจะทำอะไรแบบนี้แบบแบบ มันมีหลายอย่างในเรื่องนี้ค่ะ ที่ไม่เคยเห็นทำมาก่อน อะไรที่หลุดๆแบบไม่หวงสวยอีกต่อไปสวยไม่หวงสวยอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เลือกได้เรื่องเรื่องต่อต่อไปจะแบบ comedy อย่างนี้ไหมหรือว่าไปได้กว่านี้อีก
ได้หมดอ่ะ
ได้หมด
ได้หมดอยากลองทุกอย่างเลยค่ะ
เออ
ยากแต่มันก็มีกระแสบางบางกระแสว่าแบบเออแบบเราประกบคู่กับพี่หมากแล้วแบบหลายๆคนเขาไม่อินแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ย่ารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ก็ แล้วแต่คนจะดูค่ะย่าเชื่อว่าด้วยเนื้อเรื่อง มันจะถูกใจบางคนค่ะอย่างที่บอกค่ะแบบ comedy มากๆใครที่ไม่ชินกับการดู comedy ก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจว่าเรื่องมันไปถึงไหน
ไปไหน
ใช่ค่ะ
อย่างบางคนเขามองเห็นแบบเป็นแบบย่ากับหมากแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะ
อ๋อ
เต้นกัน
เออ
แต่จริงๆในเรื่องเนี้ยเราก็เราก็ มันอย่างที่บอกค่ะแบบมัน comedy มากๆมันไม่เนื้อเรื่องถึงแม้ว่ามันจะแตะเรื่องความรักแต่ละแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แสดง ถึงขนาดแบบอุ้ยรักกันรักกันใช่หัวใจจะสลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ joy ๆหน่อย
จริงๆย่าคิดว่ามันมีส่วนมันมีเหตุผลไหมกับการที่เขาบอกว่าพอเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆพอมาเล่นแล้วคนไม่เชื่อเพราะต่างคนก็ต่าง
อ๋อ
in love
ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้เขายังไม่รักกันค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเขาจะมารักกันแบบ กลางๆเรื่อง
เรียกว่าสมกับชื่อเรื่องจนกว่าจะได้รักกัน
ใช่ค่ะเขายังเขายังเขาจะไม่ได้รักกันง่ายๆตอนนี้เขาเขาแข่งกันอยู่เขาไม่ได้รักกันขนาดนั้น
เอออ่ะ ถือว่าหลายคนคาดหวังว่าอยากให้เราดูครึ่งชีวิต เดี๋ยวดราม่ากันที่ว่าเออ
อ๋อดราม่า ก็บางคนอาจจะติดภาพค่ะแต่ว่า อยากพูดนะพูดพูด กับทุกคนว่าจริงๆสนุกที่ได้เล่นกับเพื่อนเพราะว่าเราไว้วางใจกันมากๆก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
แต่ไม่น้อยไม่อะไรเนาะย่า
ไม่น้อยค่ะเพราะย่าดูเองอาจจะเป็นคนที่เส้นตื้นมั้ง
เออ
ก็เลยรู้สึกว่ามันตลก
เพราะหลายคนมองว่าไม่น่าเชื่อว่าญาญ่าจะทำได้ขนาดนี้
เออ
ใช่หนูใส่ไข่เข้าไปในปากได้ตั้ง ห้าฟองนะ
เออ ไม่งั้นพี่ถามนะถ้าเป็นฉากโรแมนติกแต่กับหมากต้องเล่นด้วยการมองตากันมันเขินกันไหมหรือว่ามันมีขำนะ
ก็ ช่วงแรกๆค่ะ ก็จะแบบ like เขาต้อง cut เยอะมาก คนที่ตัดต่อเก่งมากเลยค่ะ เพราะว่าเราขำกันเยอะ แต่ว่าไปไปมาๆมันก็มันก็ต้องทำงานให้ได้ค่ะ
แสดงว่าระหว่างดราม่ากับ comedy คิดว่าไหนมันถึงทางเรามากกว่ากัน
อุ้ยไม่เอาสิ ต้องบอกว่าทุกทาง ไม่งั้นคนจะไม่จ้าง
รับทุกงานรับทุกงาน
ได้ได้ทุกทาง
ได้ทุกทางค่ะ
ให้ฝากถึงคนที่รู้สึกว่าเขาปิดใจตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ อี พี แรกอยากให้ชวนมาดูเพราะว่ามันจะเริ่มรักกันมากขึ้นเรื่อย
อ๋อ ค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะ จนกว่าจะได้รักกันนะคะเอ่อกำลังจะเข้มข้นค่ะ เดี๋ยวจะเข้าเรื่องแบบเส้นเส้นทางของความรักของเรื่องแล้วค่ะเลยค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่าพี่ย่าพูดถึงอย่างสงกรานต์ปีนี้แยกกันแยกกันทำงานกับพี่แบร์
ยาก
แยกทำงานกับ
เป็นยัง แยกกันเป็นยังไงบ้างกับพี่แบร์บ้าง
อ๋อ แค่ เพิ่งกลับมาจากขอนแก่น แล้วเขาเหมือนจะทำงานในระดับหนึ่ง ค่ะ
เห็นล่าสุดเหมือนเขาโพสแม่โพสใช่ไหมว่าแบบมีไปรดน้ำดำหัวกัน
ค่ะใช่ค่ะเพราะเมื่อวานพี่แม่ไปทำงานที่ขอนแก่น
อ๋อก็คือไปรดน้ำที่ขอนแก่น
ที่ที่นู่นใช่ใช่ เหมือนจะกลับมาแล้ววันนี้
จะได้เจอกันไหมเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวต้องต้องรอดูก่อนค่ะ
โอ้ แต่เห็นคนที่แชร์คลิปใช่ไหมพี่ณเดชน์ลากกระเป๋าขึ้นเครื่องคนเดียวอ่ะ
อะไรนะคะ
พี่ณเดชน์ลากกระเป๋าขึ้นเครื่องคนเดียว
ไปคนเดียว
ไม่เห็นไอ้ลากกระเป๋าอยู่คนเดียว
ไปไหนอ่ะ
อันนี้ถามเราหรือเปล่า ก็แสดงว่าเดี๋ยวต้องมานัดไปรดน้ำดำหัวแม่แก้วอีก
ใช่ค่ะ เขาไปทำงานอ่ะ
ก็มีแผนได้เจอกันอยู่เนาะยาก
ต้องรอต้องรอดูค่ะ ยังไม่แน่ใจ
ใกล้ยังหมายถึงว่า
ไปถึงงานแต่งเหรอ
ทั้ง ทั้งหนังของพี่แบร์ทั้งละครเนี่ยใกล้ถ่ายเสร็จยัง
เอ่อ ละครใกล้แล้ว หนังเหลือนิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนที่เขาทุ่มเทสุดๆ ก็ที่ละครเวทีค่ะ
แต่หนังของยาย่าสิ้นเดือนนี้
อะไรนะคะ
แต่หนังของย่าคือสิ้นเดือนนี้
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใกล้แล้วเป็นไงบ้าง
ฝากด้วยมากๆค่ะ
ทำไมทำไมเราดูลุ้น
สำหรับหนังเรื่องนี้ ก็เป็นเป็นอีกหนังอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ เอ่อ ยากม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 ากสำหรับยาค่ะ
รู้สึกไงว่าในสุดได้พูดสักทีเพราะว่าก่อนหน้านี้แทบจะไม่ได้พูดเลย
ค่ะ ก็จริงๆ คนที่เคยติดตามหนังเรื่องนี้ มันเคยทำมาแล้วหลายรอบค่ะ ก็จะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างแบบแบบ
มาไหน
heavy นิดนึงค่ะ ก็ก็สำหรับย่าเป็น experience ที่ เอ่อยากสุดในฐานะนักแสดงค่ะก็ ฝากด้วย
แต่หลายคนค่อนข้างวางแบบที่แบบเห็นยายาพูดคำหยาบเลยอะ
อ๋ออุ๊ยสะใจมากเลย
คำไหนหรอ
ออกอากาศไม่ได้
ออกอากาศไม่ได้เยอะมากเยอะมาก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 ก็ด้วยด้วยเนื้อเรื่องอะค่ะแล้วด้วย
เออ
character ด้วยสถานการณ์ด้วย setting ทั้งหมด มันจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยสัมผัส
เออพี่ถามการพูดคำหยาบของยาย่ามันต้องใช้เสียงเสียงไหน มันต้องให้รู้สึกแบบว่าเป็นหยาบจริงอ่ะ
ออกมาจาก inner ไหมคะ
ออกมาจาก inner
เออ
ด่าแบบ
มันเป็นคำที่มันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันของย่าอยู่แล้ว
ไม่ค่อยค่ะ
เออ
ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยใช้ เพราะว่าถ้าด่าด่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วพอด่าเป็นภาษาไทยมันคุ้นปากไหมหรือว่ามันรู้สึกว่า
มันไม่คล่องเนาะ
มันต้องได้อีก
รู้สึกว่าแบบแบบมันไม่ถึงอะไม่มันไม่ถึงใจเราอะ
เออมันไม่สุดมันไม่สุด
มันไม่สุดใช่ค่ะ
แต่คำที่เราด่าไปเราเข้าใจความหมายไหมใช่ไหมว่า
เข้าใจ เข้าใจก็ตอนแรกพี่แบบแบบกังวลมากๆว่าจะทำได้ไหม แต่ตอนที่ย่าเล่นไปปุ๊บเขาบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะไม่ทำให้ย่าโกรธนะพี่กลัว
เออถ้าไปเขาตกใจไหมว่าเราด่าไปอย่างเงี้ย มึงเอาเงินกูไป
อ่าไม่ตกใจหรอก แต่ว่าเขาเขาอยู่เล่าไม่ได้อะ
เดี๋ยว spoil เหรอ
เดี๋ยว spoil ใช่ค่ะ
แต่ว่าให้เตรียมใจเตรียมดูว่าคนไปดูก็จะเห็นญาญ่าในมุมใหม่เลย
ใช่ค่ะเป็นอีกอีกมุมหนึ่งมากๆมากๆมากๆอยากอยากให้ฝากไว้มากๆด้วยค่ะ กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้อยากให้ทุกคนไปสนับสนุนหนังเรื่องนี้ค่ะ มันยาก
โอเค
เอา <laughs>
พี่
ย่าเต้นท่าเกี่ยวได้ปะเนี่ย
อะไรนะคะ
เต้นท่าเกี่ยวได้ปะเนี่ย
มาเปิดเมลอน
เมลอนเอลอนลอนลอน
อ่าอีกรอบนึงนะ
ดูดูทุกวัน
อ่ะ
หนึ่งสองเดี๋ยวนะ
ไม่เอาอายไม่เอา
โอเค